การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของนักษัตรคนเกิดปีกุนนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 นะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีกุนครับว่าคนเกิดปีกุนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับหากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีกุนหรือเกิดในนักษัตรปีใดนะครับคุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้ครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตาการฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับในครั้งนี้เราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับการงานของนักษัตรคนเกิดปีกุนนะครับ1จนถึง15มีนาคม 2564 ต้องบอกว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนจะอยู่ในช่วงเวลาที่จะวุ่นวายแล้วก็มีเรื่องให้คิดเยอะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะครับ1จนถึง15มีนาคม 2564 นี้คนเกิดปีกุนงานเยอะครับและก็เรียกได้ว่ามีเรื่องที่จะต้องจัดการมากมายหลากหลายเลยทีเดียวบางคนต้องจับงาน2งานทำงาน2อย่างในเวลาเดียวกันในขณะที่คนเกิดปีกุนในช่วงเวลา1จนถึง15มีนาคม 2564 นี้จะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องงานจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องงานเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นแล้วทำให้คนเกิดปีกุนจะต้องตัดสินใจเลือกและที่สำคัญก็จะอยู่ในช่วงเวลาที่มีเรื่องต้องคิดเรื่องต้องตัดสินใจมากเลยทีเดียวในช่วง1จนถึง15มีนาคมนี้นะครับในเรื่องของการงานสิ่งที่คนเกิดปีกุนจะต้องระวังให้มากก็คือในเรื่องของความรอบคอบครับความผิดพลาดที่มาจากความไม่รอบคอบในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆจะกลายเป็นปัญหาหลักที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดปีกุนได้เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบให้มากนะครับแล้วก็ทำอะไรต้องมีสติแล้วก็ระวังในเรื่องของ การทำงานทำสิ่งต่างๆนะครับให้ดีครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนครับ1จนถึง15มีนาคม2564นี้ไพ่ The Tower เนี่ยก็จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนนะครับเรียกได้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนนะครับบางคนจะเจอในรูปแบบของอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานบางคนก็จะเจอในรูปแบบของการเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนแปลงหน้าที่ความรับผิดชอบก็เป็นไปได้ ทั้ง2กรณีนะครับที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดปีกุนทั้งหลายนะครับในช่วง1จนถึง15มีนาคม2564นี้คนเกิดปีกุนจึงจำเป็นจะต้องมีสติให้มากนะครับเจอปัญหาแก้ไขด้วยปัญญาแล้วจะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดีครับ ดวงชะตาการงานของนักษัตรคนเกิดปีกุนผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับวัน1จนถึง15มีนาคม2564นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีกุนนะครับในช่วง1จนถึง15มีนาคม2564ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนครับต้องบอกว่า1จนถึง15มีนาคม2564นี้ไพ่ Judgment จะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนนะครับการเงินของคนเกิดปีกุนจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับการเงินของคนเกิดปีกุนต้องบอกว่าหากก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าเป็นลักษณะของการเป็นหนี้เป็นสินหรือว่ามีในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายต่างๆก็ต้องบอกว่าในช่วง1จนถึง15มีนาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีกุนนั้นจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการเงินและเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีบางคนก็จะพบเจอกับโอกาสในเรื่องการเงินที่ทำให้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์การเงินของตัวเองได้บางคนก็จะพบเจอกับช่องทางหรือวิธีการที่จะเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองผ่านช่องทางใหม่ๆบางคนก็จะพบเจอกับช่วงเวลาที่สามารถจะนะครับ จัดการกับปัญหาการเงินของตัวเองได้ใครที่มีหนี้สินก็สามารถที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้อย่างน้อยๆก็บางส่วนใครที่มีในเรื่องของภาระปัญหาค่าใช้จ่ายต่างๆก็ต้องบอกว่า1จนถึง15มีนาคมนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ภาระปัญหาเหล่านั้นดูจะเบาบางลงไปบ้างนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนต้องบอกว่าไพ่ The Empress จะพูดถึงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงดวงชะตาการเงินต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดปีกุนนั้นจะคล่องตัวมากขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา คนค้าขายก็จะค้าขายดีขึ้นครับ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็การเงินคล่องตัวขึ้น คนทั่วไปก็เช่นเดียวกันนะครับ การเงินก็จะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา รวมถึงสำหรับบางคนแล้ว นี่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะพบเจอกับโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ผ่านช่องทางใหม่ๆ หรือการลงทุนทำอะไรนะครับ ที่เป็นรายได้เสริมให้กับตัวคุณเองก็ว่าได้ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่ได้แย่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็เสี่ยงได้นะครับ ไม่ติดขัดอะไรเพียงแต่ว่าดูให้พอเหมาะพอสมก็แล้วกันครับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีกุนผ่านพ้นไปนะครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้าง วัน 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีกุนนะครับ ในช่วง 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 ครับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีกุนครับ ต้องบอกว่าในช่วง 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 นี้ ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีกุนเมื่อเปิดได้ไพ่1ถ้วยเนี่ยจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ในช่วงเวลาแห่งความสุขก็ว่าได้นะครับ การได้รับการเติมเต็มความสุข ความสบายใจที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดปีกุนนะครับ ในช่วง 1 จนถึง 15 มีนาคมนี้ถ้าเป็นคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์จะอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ และพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับ คุณและคนรักหรือว่าคนที่คุณนั้นกำลังคบหาดูใจอยู่ ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทางที่ดีถ้าจะมีอะไรที่ต้องระวังคือให้ระวังของการที่จะมีคนมาชอบพอหรือว่าถูกใจคนที่คุณนั้นกำลังคบหาดูใจอยู่ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องระวัง แต่ถ้าถามว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่จะดีไหม ก็ต้องตอบว่าจะดีนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเองก็คงจะต้องหมั่นทำคะแนน หมั่นเอาใจ หมั่นดูแลความรู้สึกคนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่นั่นเองครับสำหรับคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่มีความสุข ถ้าจะมีปัญหาใดที่ต้องระวังคือให้ระวังการมีปัญหา กับเครือญาติของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะมีปัญหากับเครือญาติของอีกฝ่ายมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีครับในดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีกุนนะครับถ้าเป็นคนโสดเองก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอหรือว่าได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับคนโสดนะครับในช่วง1จนถึง15มีนาคม 2564 นี้เรียกได้ว่าคนเกิดปีกุนทั้งหลายจะอยู่ในช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นจะดีขึ้นและก็มีความสุขมากขึ้นมากกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีกุนผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ อยากจะบอกกับนักษัตรคนเกิดปีกุนว่าไม่ว่าจะเป็นคำทำนายใดๆในเรื่องของความรักหรือเรื่องของดวงชะตาการเงินหรือดวงชะตาการงานนะครับหรือว่าในเรื่องใดๆก็ตามถ้าคุณอยากจะรู้อยากจะทราบในเรื่องของดวงชะตาส่วนตัวของคุณนะครับคุณก็สามารถที่จะพิมพ์ LINE ID ใต้คลิปนี้แอด LINE ID ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็นะครับสอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดการทำนายดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงผ่าน LINE ID ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรนักษัตรคนเกิดปีกุนทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ